นี่แต่ว่าอันนี้ชวนแขกเพราะแขกไม่ได้เป็นเฟรนพี่ถึกอ่านพี่ถึกเรื่องการเอาบ้านใหญ่เข้ามา
บล็อกไปชาตินึงแล้ว
นี่ลูกหลานบ้านใหญ่เข้าพรรคส้มได้ไหมได้นะถ้าลูกหลานบ้านใหญ่เหล่านั้นจำนวนไม่น้อยก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดใหม่ไงซึ่งถ้าเขาเนี่ยนะผ่านการคัดของพรรคซึ่งเข้มงวดจริงจังสอบทั้งความคิดและการปฏิบัติก็น่าจะมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับได้นี่พี่ถือว่าอย่างนั้นแต่ปัญหาของลูกหลานบ้านใหญ่ก็คือว่าตระกูลของเขามีเครือข่ายไงมันฝังรากลึกอยู่ในการเมืองเก่าถ้าเขาจะทำการเมืองใหม่ต้องนึกภาพสิ หัวคะแนนกำนันผู้ใหญ่บ้านที่รอบอยู่ครอบครัวพ่อตัวพ่อแม่เนี่ยจะเอาคนเหล่านี้ไปไว้ตรงไหนพ่อแม่เองสำคัญโค้งสุดท้ายกลัวลูกแพ้จะสั่งยิงหรือเปล่าหรือบอกชาวบ้านว่าเราไม่ทำการเมืองแบบเก่าแล้วชาวบ้านก็ไม่เชื่อสสพรรคส้มรอบ6ที่จริงหลายคนก็ลูกเศรษฐีขาบรีประจำจังหวัดนะแต่ไม่เคยลงการเมืองมาก่อนไม่เหมือนคนเคยลงการเมืองแล้วมันติดตัว ที่เป็นปัญหาอีกก็คือพูดถึงอธิรัฐใช่ไหมครับบอกว่าน้องชายสองคนไปภูมิใจไทยคนจะกังขาแต่แรกได้เป็นสสแล้วจะกลายเป็นงูเห่าย้ายไปรวมกันไหมต่อให้เขาหนักแน่นทำให้คนเชื่อถือได้ก็จะย้อนกลับไปเจอปัญหา3เขตหาเสียงคนละแบบจะยืนหยัดได้ไหมว่าไม่ใช่การเมืองเก่ามันเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งนะถ้าผ่านได้ชนะโดยไม่ใช่การเมืองเก่ายืนหยัดกับพรรคไม่เป็นงูเห่าก็จะเป็นประตูบานใหญ่นะให้ลูกหลานบ้านใหญ่ไหลเข้าพรรคส้มนี่ ครับ
<laughs>
อ่านแล้วแบบครินใช่ไหมแขกแบบว่า แบบ
พี่ถึกไม่จั๊กจี้ตัวเองเหรอตอนเขียนน่ะ
อะไรเนี่ย <laughs>
ก็แขกบอกแล้วไงว่าสำหรับ คนแบบพี่ถึกเนี่ยนะ คนอื่นทำเรียกหน้าด้านพอลูกตัวเองทำบอกว่านี่คือความกล้าหาญใช่ไหม
อืมอืม
ทำเหมือนกันเปี๊ยบเลย พอเป็นเราทำบอกว่าเราหน้าด้านพอเป็นลูกตัวเองทำอู้สิ่งนี้เรียกว่าความกล้าหาญมีข้อยกเว้นให้ลูกหลานตัวเองเสมอพี่ถึกอะ
<chuckles> แม้ว่าจะขึ้นรถเมล์ผิดสายก็ตาม
ลูกหลานเขาหมายถึ งลูกหลานพี่ถึกนี่หมายถึงใครหมายถึงคนที่เข้าไปอยู่ในพรรคเหรอ
ส้มไง ส้มไม่หมายถึงว่าถ้าเป็นอีพรรคส้มทำอะอะไรก็ดีหมด
มันไม่ได้มีข้อยกเว้นเปล่าวะ พี่ถึกเป็นคนสูงอายุที่หลงเด็กอ่ะ
<chuckles>
คลั่งเด็กอ่ะ
เขาฝากความหวังไม่คือชูวัสต้องยอมรับว่าในวัยพี่ถึกมองตัวเองว่า เด็กรุ่นนี้มันเป็นคนสืบความฝันของฉันไงณวันที่ฉันอายุเท่าเด็กคนนี้มันทำได้ไม่ถึงขั้นนี้เด็กรุ่นนี้มันทำได้ขนาดนี้แล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่า พี่ถึกก็รู้จักชูวัสเนาะ ว่าก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเนาะ คนแบบนี้พี่ถึกมาดูในพรรคเพื่อไทยดิ เต็มเลย ของจริงทั้งนั้น พ่อแม่เนี่ยตั้งใจเอามาวางไว้กับเพื่อไทยเพราะรู้ว่ามันมีกระบวนการและเติบโตเรียนรู้ไม่ได้หวังตำแหน่งด้วย ทุกคนอุทิศร่างกายอุทิศหยาดเหงื่อมาเต็มเลยเต็มพรรคเลยตอนเนี้ยมาดูดิ ทุกคนพร้อมจะอาสาและไม่ใช่การเมืองแบบเก่าด้วย
อืม
พูดจริงๆนะมันมีกระบวนการสืบทอดและสืบทอดนั้นเนี่ยมาพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้หวังตำแหน่งด้วยหวังทำงานและหวังว่าพรรคเนี่ยจะกรูมหรือบ่มเพาะลูกเขา ให้เป็นบ้านใหม่บ้านใหญ่ที่มีคุณภาพในพื้นที่ เขาเชื่อขนาดนี้เต็มพรรคเลย มันไม่ได้แค่อธิรัฐสองคนฮะ มันไม่ได้แค่รัตนเศรษฐ์สองคนนะเต็มพรรคเลย แล้วมันไม่ใช่การเมืองเก่าด้วยโคตรใหม่และโคตรเก่งจบมหาลัยนอกดังนอกมาทั้งนั้นน่ะมาดูดิเดินชนกันในพรรคอ่ะ
อืม อืม
คือแขกคิดว่าพรรคเพื่อไทยตั้งแต่เป็นไทยรักไทยอ่ะก็ไม่เคยเป็นการเมืองเก่าเพราะแขกอ่ะไม่เชื่อเรื่องการเมืองเก่าและแขกก็ไม่เชื่อเรื่องการเมืองใหม่ด้วย การเมืองอะค่ะไม่มีเก่าไม่มีใหม่ การเมืองก็คือการเมืองแขกพูดตลอดเวลาว่าการเมืองคือพลวัต การเมืองคือการเรียนรู้การเมืองคือการทำงานไปเรื่อยๆ
ถูก คือเรื่องเนี้ย
การปรับตัวตามสถานการณ์ซึ่งพี่ถึกอะเป็นคนเถียงเองอะว่าไม่จริงเราจะไม่ทำการเมืองแบบนั้นสิ่งนั้นเรียกว่าการเมืองเก่าต่อไปนี้ฉันจะทำการเมืองใหม่ แล้วท้ายที่สุดอะพรรคที่พี่ถึกเชียร์ก็เป็นอย่าง
โคตรเก่าเลย
คนอื่น นั่นแหละ
อืมก็ไม่ต่างกัน
โคตรเก่าเลยตรวจสอบคอร์รัปชันทำแต่เรื่องพวกนี้โคตรเก่าเล่ยยึดอยู่กับเรื่องเกาๆแล้วก็ไม่มีวิธีการใหม่ๆด้วยแต่ขณะที่คุณไปดูในพื้นที่เนี่ยโคตรพลวัตอ่ะ
ใช เออ่ อืม
พลวัต
อืม
อืม
มากเติบโตสูงสุดมีนวัตกรรมมีนู่นมีนี่เพียงแต่คุณดูถูกเขาแล้วไม่เคยเห็นอยู่ในสายตาเท่านั้นเองคุณเลยไม่เห็น
อืม
เนี่ยไปดูดิแขกมันไลฟ์ขายของชาวบ้านอ่ะ ไปลองดูดิ
เออ
คือมันมีอะไรเยอะแยะให้น่าสังเกตเยอะแยะแต่ว่าแหละเกิดภาวะหลงเด็กมันก็มืดไปหมดอ่ะมืดมัวไปหมด
อืม แล้วเด็กที่ไปอยู่ในพรรคนั้นเคยอยู่ในปี62ตอนนี้ปี68แล้วเนี่ยบางครั้งก็เป็นชุดความคิดเดิมที่คุณโตมาในปี62แล้วคุณก็ไม่ได้เติบโตคุณไม่ได้อัปเดตใหม่ขณะที่ชาวบ้านเองที่คุณชูวัฒน์บอกอ่ะชาวบ้านเขาก็เปลี่ยนไปเยอะมากในช่วง6ปีที่ผ่านมานะคุณไปดูชีวิตเขาวิธีการแล้วก็คนรุ่นใหม่ในพื้นที่อ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะ ที่เขาอยากทำการเมืองอย่างที่คุณชูวัฒน์บอก ใช่ไหม
จริงน่าสนใจจริงๆเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆลูกหลานนักการเมืองในพื้นที่อ่ะ น่าสนใจมากคือหนึ่งก็คือว่าพวกนี้มันการันตีได้ว่าชีวิตติดดิน ลูกไม่ใช่ลูกมังกรแบบที่ชีวิตไม่เห็นคนยากคนจนอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมคือ
ตะกี้มีคุณผู้ชมคอมเมนต์ว่า ลูกคนอื่นเรียกกะหรี่ลูกตัวเองเรียก sex worker มันก็เป็นอย่างนั้นแหละพี่ถึก <laughs> ทำงานเหมือนกันน่ะพอเป็นลูกคนอื่นทำมึงเรียกลูกเขาว่ากะหรี่พอลูกมึงไปทำอ๋อลูกฉันไม่ได้เป็นกะหรี่จ้าลูกฉันเป็น
อืม
sex worker <laughs> sex work is work <laughs>
<chuckles> เอ อ เออ อืม เออ
แขกคิดว่า พี่ถึกน่าจะจริงๆแล้วลึกๆน่าจะแอบเฟลแหละแต่จะต้องปกป้องของความเฟลของตัวเองด้วยการพยายามมาหาคำอธิบายให้กับการกระทำของพรรคประชาชน แขกก็เลยอยากจะบอกพี่ถึกอย่างนี้นะคะว่า พี่ถึกคะไม่เป็นไรหรอก พี่ถึกควรจะดีใจที่ณวันนี้เนี่ยพรรคส้มของพี่ถึกอะ ได้ กลับมาทำเรียลโพลิติกแล้ว แบบที่พี่ถึกแบบวิจารณ์พรรคเพื่อไทยอะ
อืม
ณวันนี้พรรคส้มก็รู้แล้วว่าการเมืองแบบเรียวๆอะมันเป็นยังไง
อืม
การที่ลูกของวิรัชมาพรรคประชาชนเนี่ยไม่มีอะไรต้องด่าหรอกพี่ถึกแล้วแขกก็จะไม่ด่าด้วย
อืม
ก็เป็นพัฒนาการ
มันเป็นพัฒนาการดังนั้นน่ะพี่ถึกอะช่วยหุบปาก
อืม
เวลาที่มันเป็นเรื่องของพรรคอื่นน่ะ ขอ นำเรียนให้พี่ถึกอะหุบปากในการไป
วิจารณ์
ตราหน้าคนอื่นว่าเป็นการเมืองเก่า เนโปเบบี้ระบบลูกท่านหลานเธอ เอาแต่ ลูกคนใหญ่คนโตมาปั้นมาสืบทอดอำนาจกัน นำเรียนให้หุบปากได้แล้วนะคะเพราะณวันนี้พรรคที่พี่ถึกเชียร์ก็ทำคล้ายๆกัน มิหนำซ้ำพรรคที่พี่ถึกเชียร์ยังมีระบบโปลิตบูโรซึ่งพี่ถึกก็พูดเอง
อืม
ซ้ายหันขวาหันสั่งได้หมด
อืม
เนาะแล้วก็เลิกพูดได้ละการเมืองใหม่การเมืองเก่า
อืม
เราต่างก็ใหม่เท่าๆกันเท่าๆกับเราก็เก่าเท่าๆกันนั่นแหละพี่ถึก เพียงแต่บางมิติ เขาอาจจะใหม่กว่าบางมิติเพื่อไทยก็ใหม่กว่าบางมิติคุณก็เก่ากว่าเพื่อไทยจนไม่รู้จะเก่ากว่ายังไง แขกฟังวิธีคิดของสสพรรคประชาชนหลายๆคน โคตรเชย โค
อืม
จริง
ตรเก่า เก่าแบบมึงไปปลุกจิตรภูมิศักดิ์ขึ้นมาจากหลุมอีกแล้วเหรอ มึงไปปลุกขบวนการชาวนาชาวไร่แห่งประเทศไทยขึ้นมาจากหลุมอีกแล้วเหรอโลกเขาไป AI แล้วมึง สำนักเศรษฐศาสตร์มันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้ว มึงเลิกเอาฉัตรทิพย์นาคสุภามาพูดได้แล้วมึงเลิกเอาแนวคิดเศรษฐศาสตร์การเมืองมาพูดได้แล้ วมึงเลิกอมขี้ปากซ้าย1 2 3 4คอมเก่าต้องเอาไปซ่อมเนี่ย มึงเลิกอมขี้ปาก
<chuckles>
NGO 5 4 5 6 7 8พูดได้แล้วกูเบื่อมึงเก่ามากเลย เก่าแบบบางทีเก่าระดับสศิวรักษ์เก่าระดับอนันต์ปันยารชุนเก่ามากแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากใหม่จนพวกมึงตามไม่ทันน่ะ คือความใหม่ของเพื่อไทยเนี่ยนะชูวัสอีส้มอ่ะมันฟังเพื่อไทยพูดแล้วมันไม่เก็ตมันไม่รู้เรื่อง
อืม ไม่เก็ต
พรรคเพื่อไทยเขาจะพูดไปข้างหน้ามันก็จะจับเข้ามาไว้ ในเฟรมของ นายทุนผูกขาดกดขี่ขูดรีดการขูดรีดแรงงานส่วนเกิน surplus value การขูดรีดแรงงานการกดค่าแรงต่ำเพื่อเอื้อในทุนทำให้
<chuckles>
ได้กำไรเยอะการสะสมส่วนต่างของกำไรคือมึงเก่ามากกูขอร้องให้มึงไปอัปเดต iOS มึงหน่อยปะ
นี่ยังจำได้เลยว่าแลนบริดจ์ก็วนอยู่กับว่าเทกองอยู่ประมาณ3 เดือนนะ
แลนบิดมันเทกองไอ้ก้อนเขาไม่ได้พูดเรื่องนี้เขาพูดเรื่อง geopolitics อีดอก
<laughs>
อีตูลูเซอร์มึงจบอะไรตูลูสเหรอตูลูเซอร์
คือเดี๋ยวนะ
เก่ามากพี่เก่งเก่า อ่ะเก่าทุกคนอ่ะ
คือ ในฐานะที่อยู่วงการมาก่อนนะ
แล้วทุกคน อะไรแบบสวยรถบรรทุกสวยรถบรรทุกเนี่ยไอทีวีทำแต่
เออ สติกเกอร์ตัวที ตั้งแต่พี่อยู่
สวยรถบรรทุกกูนึกถึงไอทีวีสมัยก่อนน่ะที่ไปดูตำรวจเก็บสวยอ่ะ
ทีวีปีแรกอะ ถอด รายการถอดรหัสอะรายการถอดรหัสอะใช่
รายการถอดรหัสไอทีวีอีดอกเก่าเวอร์
เออ
มึงพากูย้อนยุคไปไหน
<chuckles>
กูนี่ไปพูดเรื่อง Open Data แล้ว Open Data เนี่ยกฎหมาย Open Data มาปีไหน2544ใช่ไหมชูวัฒน์
อืม
กฎหมายให้เปิดให้
ใช่ ใช่ข้อมูลข่าวสาร 42
ประชาชนเข้าชื่อการขอดูข้อมูลภาครัฐอ่ะอีดอก
ใช่
2542
มึงจะพา2542มึงพากูย้อนยุคปีเหมือนไอทีวีไปตั้งกล้องดูตำรวจเก็บสวยอีดอกเก่าเวอร์
2539 2539มา 2539
ย้อนยุคมากแล้วอีคนพวกนี้นะพี่เก๋หนึ่งความจำก็สั้นหนังสือก็ไม่ค่อยอ่านก็อุ๊ยตื่นเต้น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 จับกล้องอีกแล้วตื่นเต้น
<chuckles> มองบน
<chuckles> มองบน
อืม อืมบอกว่าทำตั้งแต่แม่มึงยังเด็ก <chuckles> อุ๊ยขอโทษ
เก่าอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะความรู้ของพรรคส้มนี่ที่มันพูดไม่งั้นมันจะโดนหลอกเรื่องไฮเปอร์ลูปเหรอสุวัฒน์ถ้ามันเก่งอ่ะ ไม่อายเหรอ เรื่องไฮเปอร์ลูปทุกวันเนี้ย กูจะล้อมึงปีอีก3ชาติครึ่งอ่ะ
เฮ้ยมันก็หลอกฉันสำเร็จนะ
จริงเหรอ ชูวัฒน์เชื่อเรื่องไฮเปอร์ลูปด้วยเหรอ
มันจะต้องมีนวัตกรรม
อืม <chuckles>
ไม่มันก็มีเทสอยู่แต่ว่ามันทุนมันสูงมันทำไม่ได้หรอก
อืม
ก็หลอกสำเร็จอ่ะ
เออ อ่ะ <clears throat>
ถูกไหมคือไอความคิดแบบนี้อะเนาะตอนเด็กๆตอนทำกิจกรรมอ่ะเราก็อินกับมันอ่ะเราก็รู้ว่ามันสำคัญแหละแต่ว่ามัน
อืม
มันคนอื่นเขาก็รู้ <laughs> ปัญหาคือคนอื่นเขาก็รู้แล้วเขาก็ไปอีกช็อตหนึ่งแล้วไงเขาไปหลังมาร์กซิสไปหลังไปไกลแล้วอ่ะเขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่
เออ เออ เออ
study นะเขาก็ study เขาก็รู้หมดนั่นแหละเพียงแต่เขารู้ว่ามัน
แล้วคุณทักษิณอ่านหนังสือเยอะมากเนาะพี่เก๋ชูวัส
เออ ใช่ใช่อ่านหนังสือเยอะแล้วอ่านหนังสือเร็ว
คุณทักษิณอ่านหนังสือเยอะมาก อ่านเร็วอ่านเยอะแล้วก็อ่านหนังสือล้ำเราไปเยอะมากอะ
อืม ล้ำแบบ
แล้วไอเดียอะไรของคุณทักษิณที่จะเอามาทำเป็นนโยบายอะไรอย่างเงี้ยมันล้ำ
แล้ว
ก็ยูนูสอะทักษิณอ่านก่อนเราอะ
ใช่
ไอ้ไมโครเครดิตที่เอามาทำกองทุนหมู่บ้าน
<clears throat> อยู่ถ้า ไมโครเครดิต ใช่หรือและรวมถึงเนี่ยไอ้โครงการซื้อหนี้คืนเนี่ยคุณทักษิณพูดแทบตายอีรัฐบาลนี้ยังรัฐบาลเพื่อไทยที่ผ่านมายังอึ้งอยู่เลยเนี่ยพูดไปได้ยังไงวะเนี่ยแล้วไม่มีใครเชียร์เพราะว่า get ไม่ get อะไรอย่างเงี้ย ขณะที่พรรคส้มจะได้ไม่แขกเมื่อ2
แหละ
ปีก่อนวิ่งกลับไปปารีสไปหาจดหมายปรีดีกันอยู่นั่นน่ะตอนนั้นน่ะ
ใช่
โอ้
แล้วชูวัส
ขำ
ไอ้เนี่ยอีพรรคส้มอ่ะมันยังพูดอะไรเก่ามากคือมีส้มไม่มีเทาใช่ป่ะ โคตรเก่าในขณะที่นวัตกรรมเรื่องการเงินของประเทศต่างๆอ่ะมันไม่ได้มาหมกมุ่นเรื่องแบบมีเราไม่มีเทาอ่ะ
เออ
อินเดียทำอะไรรู้ป่ะชูวัส คืออินเดียเนี่ยมันก็รู้ว่าพวกทุนเทาเนี่ยมันมีเงินสีเทาอยู่ใช่ไหม มันประกาศยกเลิกแบบธนบัตร
ยกเลิกแบงก์
ยกเลิก แขกจำไม่ได้มันยกเลิกอะไรนะสมมุติว่ายกเลิกธนบัตร500รูปีอย่างเงี้ยสมมุติอะ แต่ถ้าใครมีเงินแบงค์500รูปีอยู่ที่บ้านเอามาแลกอะจะได้แบบแลกได้100รูปีอะ
อืม
ชูวัสอีพวกทุนเทาทั้งหลายแม่งขนเงิน
อืม เออ
<laughs> ขนเงินสดไปแลก คือเขาไม่พูดหรอกมีเราไม่มีเทาบอกกูทำยังไงกูจะเอาเงินเทามาเข้าระบบให้หมดอีเหี้ยแม่งกูยกเลิกแบงค์แม่งเลยมึงใครเก็บแบงค์ไว้ใครเก็บเงินสดไว้มึงเอามาแลกให้หมด
อืม
<chuckles> คือเวลาเราบริหารจัดการมันไม่ใช่ว่าไล่จับคนโกงเข้าคุกอย่างเดียวนะ มันต้องหาวิธีหมุนซ้ายหมุนขวาให้มันงอกเงยด้วยป่ะ
อืม อืม
แล้วบางอย่างมันไม่ต้องประกาศหรอกว่ากูจะไล่จับมึงอ่ะเดี๋ยวกูเอาเงินมึงมาก่อนมึงเอาเงินแบงก์เก่าๆมึงมาแลกกูก่อนแล้วเดี๋ยวกูค่อย เดี๋ยวจับหรือไม่จับเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าคนเรามันก็เรียงลำดับความสำคัญของการทำงานนะพี่เก๋มัวแต่ไล่จับโจรเนี่ยอย่างอื่นก็ไม่ต้องทำไหมไม่ต้องทำไหมนวัตกรรมอ่ะ
อืม อืม
ไม่ต้องสร้างงานสร้างอาชีพแล้วไหมเอา
ไม่แล้ว
90% ของพลังงานที่มีอยู่ไล่จับโจรอย่างเดียวอะบ้าเป็นบ้าเหรอ
มัน ไม่แล้วพูดกี่ทีแล้วว่าคุณเป็นสสคุณไม่ใช่หน้าที่ไล่จับโจร คุณเป็นสสคุณมีหน้าที่เป็นนิติบัญญัติแล้วคุณก็ต้องช่วยเรื่องนโยบายแล้วก็ผลักดันกฎหมายแต่นี่อะไรสสมาไล่จับโจรแปลก แปลกมาก ไม่เป็น DSI เหรือมึงไม่ใช
เราก็
่
ไม่หรอกตามข่าวอ่านข่าวมาตั้งแต่เด็กนะก็รู้ว่าเรื่องคอร์รัปชันนะมันมีเอาไว้เพื่อจะกวาด เขาเรียกอะไรเครือข่ายคอร์รัปชันให้มันมาอยู่ในมือตัวเองอ่ะมันก็มีแค่นี้เอง
อืม
มันก็เปลี่ยนหัวหน้าโจรน่ะก็แค่นั้นน่ะคือการมันก็เลยเป็นข่าวมันก็เลยเป็นงานที่ไม่ใช่อยู่ใน
อืม
priority ของพรรคไทยรักไทยหรือเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนเขาก็เก็ตกันอยู่แล้วว่ามันต้องเปลี่ยนในเชิงโครงสร้างใช่ป่ะมันถึงคิดเป็นนโยบายไงซึ่งเรื่องนี้เราคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากจนกระทั่งอาจจะทำให้ชะตากรรมของ ครอบครัวชินวัตรหรือคุณทักษิณเองเนี่ยเป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเอาจริงๆมันมีจุดร่วมเนาะที่ทำไม จึงเกิดความคิดความเครียดความแค้นคุณทักษิณแบบไม่เลิกไม่ลาเนี่ย เอาจริงๆเนี่ย คุณทักษิณเล่นกับทุนสีเทามาตลอดอย่างเพื่อพยายามจะเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างมาตลอดเช่นการเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดิน
อืม อืม
ใช
ก็ไปทำลาย
่
สงครามยาเสพ
การปราบ
ถูก
ติด
ยาเสพติดหรือว่าแม้
ต้อง
อืม
กระทั่งในล่าสุดนี้ก็ยังพยายามจะทำใต้ดินขึ้นบนดินพยายามจะทำ Entertainment Complex พยายามจะทำอะไรต่างๆที่แข่งกับสแกมเมอร์ใช่ป่ะแข่งกับหวยการพนันออนไลน์
ถูก
ทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดร่วมกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงชนชั้นนำหรือคนที่เป็นศัตรูกับทักษิณทั้งสลิ่มเฟส1สลิ่มเฟส2อาจจะมีความพัวพันกับ ธุรกิจสีเทา
อืม
อย่างลึกซึ้งก็ได้ เพราะฉะนั้น
อ่า และ
ไม่ได้แปลว่าคือคนที่ตรวจสอบพยายามจะบอกมีเทาไม่มีเราหรือมีเราไม่มีเทาเนี่ยนะเขาเองก็พยายามจะเข้าไปอยู่ในเครือข่ายนี้ไม่ได้เพื่อพยายามเปลี่ยนแปลงมันแต่เพื่อพยายามจะอินคูดมันเข้าไปอยู่ในระบบนี้ต่างหาก อันนี้มันเป็นเรื่อง
อืม
ที่น่าสนใจมากว่ามันหาเหตุผลไม่เจอว่าอะไรทำให้มึงจะต้องเอากันแบบขนาดนี้อ่ะ
อืม
เราก็เลยคิดว่ามันมีจุดร่วมอยู่ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือการพยายามเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจที่มีมูลค่าเท่าหนึ่งของเศรษฐกิจบนดินเนี่ย ให้ขึ้นมาอยู่บนดินซะให้หมดเนี่ยเราคิดว่าอันนี้แหละเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ชะตากรรมของทักษิณเป็นแบบนี้
อืม
จริง